ผู้ชมคะเราไปดูผลกระทบจากสถานการณ์ของโควิด -19 ค่ะ ซึ่งนอกจากจะส่งผลกระทบต่อคนแล้วนะคะ สัตว์เลี้ยงหลาย ๆ ตัวก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากสัตว์เลี้ยงหลายตัวก็กลายเป็นอีกหนึ่งภาระนะคะ ที่ผู้เลี้ยงเนี่ยไม่สามารถดูแลต่อได้นะคะ เนื่องจากว่าบางทีพอผลกระทบโควิด -19 มาเองนะคะ ผู้เลี้ยงก็อาจจะรู้สึกว่าลำพังเนี่ยตัวเราเองหรือครอบครัวเนี่ยโอ้โหก็ไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะพิษเศรษฐกิจต่างๆยังจะดูแลสัตว์เลี้ยงอีกก็ไม่ไหวนะคะ ไม่สามารถดูแลได้ จึงทำให้ปริมาณสัตว์เร่ร่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นค่ะ จนสร้างความรำคาญในพื้นที่นะคะ แล้วก็ด้วยปัญหานี้ก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในภายหลังได้อีกด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ปัจจุบันนี้เราพูดถึงผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจใช่ไหมคะเราอยากที่จะให้นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวภูเก็ตมากขึ้น ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องของสุนัขจรจัดนะคะหรือสัตว์จรจัดต่างๆเนี่ยมีทั่วไปทั้งในชุมชนและสถานที่ท่องเที่ยวและนั่นเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี รวมทั้งจะก่อให้เกิดความรู้สึกกังวล แล้วก็เป็นอันตรายกับนักท่องเที่ยว และนั่นจะเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่จะทำให้หยุดยั้งนะคะแล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวนั้นไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าที่ควร จริงๆแล้วสิ่งนี้เนี่ยเรามองเป็นภาพใหญ่นะคะเราไม่ได้มองแค่ว่ามันเป็นเรื่องของชุมชนเท่านั้นแต่เรามองว่าในเรื่องของความปลอดภัยนะคะในเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์ก็ดี หรือว่าสวัสดิภาพของคนก็ดีรวมทั้งการติดเชื้อต่างๆ การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อที่จะไม่ให้เผยแพร่จากสัตว์แพร่จากสัตว์ไปสู่สัตว์แล้วก็จากสัตว์ไปสู่คน สิ่งเหล่านี้จะลดวงจรของโรคติดต่อ แล้วก็ช่วยเรื่องของการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมในเวลาเดียวกันและท้ายที่สุดก็จะนำมาที่เรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนมากขึ้นด้วยค่ะ
มูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยที่จังหวัดภูเก็ต เป็นองค์กรช่วยเหลือสัตว์จรจัดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคงยึดมั่นภารกิจในการพัฒนาสวัสดิภาพของสุนัขและแมว และสร้างสังคมที่ปราศจากสัตว์เร่ร่อน แต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 เจ้าของสัตว์เลี้ยงหลายรายไม่สามารถรับภาระเลี้ยงดูสัตว์ตัวเองได้ต่อไป หรือจำเป็นต้องกลับภูมิลำเนาเดิม จนสัตว์เลี้ยงหลายตัวในพื้นที่ต้องถูกทอดทิ้ง กลายเป็นสัตว์เร่ร่อนจำนวนมากทำให้เป็นความท้าทายครั้งใหม่ ที่มูลนิธิจะต้องเผชิญและเดินหน้าภารกิจต่อไป
จริงๆในช่วงโควิดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีสัตว์ที่เขาเรียกหิวโหย ไม่มีคนที่จะให้ข้าวเพราะว่าเจ้าของจะทิ้ง หรือคนที่เคยให้ข้าวอาจจะทิ้ง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นจำนวนสัตว์เนี่ยออกมาเพิ่มมากขึ้นน้องหมาบางตัวโชคดีที่มีคนรับเลี้ยงต่อ บางตัวไม่ได้โชคดีขนาดนั้น เพราะฉะนั้นพวกที่เคยมีเจ้าของต้องอยู่ในบ้านมาโดยตลอด สัตว์พวกนี้ไม่สามารถอยู่ได้โดยลำพัง ไม่สามารถหาอาหารเองได้ มูลที่ซอยด็อกเนี่ยได้เข้าไปช่วยชีวิตเขาเข้ามาทำการดูแลอยู่ในมูลนิธิและทำการหาบ้านให้เขาต่อในที่สุด แล้ว ส่วนบางตัวที่มันมีคนในชุมชนคอยให้ข้าวคอยดูแลอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็รับเข้ามาจัดการช่วยดู ทำหมันแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพฉีดวัคซีนแล้วก็ส่งกลับไปให้ผู้ดูแลดูแลต่อในชุมชนมันเป็นการที่ทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถช่วยรับผิดชอบช่วยดูแลต่อ หมาแมวที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นโดยที่ เขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งโดยสิ้นเชิงจากเจ้าของ จริงอยู่พวกอุปสรรคอย่างเช่นจำนวนสุนัขที่มันเข้ามาในความดูแลเรามีมากขึ้นแน่นอนแต่เราก็โชคดีตรงที่เรามีคนในพื้นที่นี่แหละครับในประเทศไทยหรือในจังหวัดภูเก็ตนะครับที่รับอุปการะน้องหมาไปมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับ เป็นทรายเป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นว่าอย่างน้อยในช่วงโควิดซึ่งเราไม่มีชาวต่างชาติไม่มีจิตอาสาจากเมืองนอกเข้ามาช่วยเรามีคนในพื้นที่นะครับที่เข้ามาช่วยรับอุปการะน้องหมาหรือดูแลน้องหมาในชุมชนของตัวเองโดยที่ไม่ต้องส่งมาให้ ซอยด็อกช่วยดูแล ไปทุกเคส
การดำเนินงานที่สำคัญของมูลนิธิไม่ใช่แค่การทำหมันและการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแบบทั่วไป แต่ได้ยึดหลัก CNVR ที่ใส่ใจทุกกระบวนการ ตั้งแต่การจับ การทำหมัน การฉีดวัคซีน และการปล่อยกลับสู่ถิ่นอาศัยเดิม ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญ เพราะเป็นการส่งสัตว์ตัวดังกล่าวเข้าไปป้องกันพื้นที่ ไม่ให้ตัวอื่นที่อาจเสี่ยงเป็นพาหะในโรคพิษสุนัขบ้าเข้ามาในพื้นที่แทน นี่เป็นหลักการที่พิสูจน์ได้แล้วว่าสามารถควบคุมประชากรสุนัขและแมวจรจัด รวมทั้งลดและกำจัดโรคติดต่อจากสัตว์ได้อย่างยั่งยืน
เขาสามารถเป็น barrier เป็นตัวป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่จะเข้ามาในพื้นที่เพราะเขาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ห่วงพื้นที่ใช่ไหมฮะพอท้ายที่สุดสัตว์ตัวใหม่ที่ไม่มีวัคซีนจะเข้ามาในพื้นที่ก็เข้ามาไม่ได้เพราะพวกเขาช่วยป้องกันพื้นที่ตรงนั้นอยู่นี่คือข้อดีของการที่มีสัตว์ชุมชนอยู่ตรงนั้นครับ
ทั้งนี้โรคพิษสุนัขบ้ายังคงมีอยู่ในปัจจุบัน และยังต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคน ในการเฝ้าระวังและปฏิบัติตามหลักการป้องกันโรคอย่างต่อเนื่อง ไม่ให้กลับมาระบาดรุนแรงอีกครั้ง ตามแนวคิดโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
ตอนนี้นะครับโครงการนี้ก็ประสบความสำเร็จได้ในระดับที่ดีทำให้ลดอัตราการเสียชีวิตของพี่น้องประชาชน อย่างไรก็ตามก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับที่มีใจรักน้องหมาน้องแมวนะครับก็ขอให้ร่วมกันในการรับผิดชอบชีวิตของเขาด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเผื่อไม่รักชีวิตของเขาแล้วเนี่ยนะครับปล่อยให้เขาอยู่แบบทิ้งแบบขว้างเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้